นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภะในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภะพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภะในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภะพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภะในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภะพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขังปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบนลาภในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภาเอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขังปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบนลาภในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภาเอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขังปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบนลาภในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลี จะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลี จะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถาไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมังภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะนะชาลีติ มะอะอุนะโมพุทธายะอสังวิสุโลปุสะภุพะ